ตาทวีปสิมาลองเพลงเก่าๆให้ฟังเด้อครับ เพลงนั่นก็ จากเสียงร้องของสดใสลมโพทองนะครับสมัย เอ่อ ดังๆพุนละว่าสดใสเนี่ยเนาะอ้าวเดี๋ยวผมสิลองให้ฟังลองเบิ่ง กดไลค์กดแชร์ให้เด้อช่องตาทวีป YouTube นี่ละเออมวนบ่มวนก็อดสงอดสาฟังเอา เฮ้ย <laughs> อ้าวเชิญฟังได้แล้วครับ สาวงามพิจิตรนาพิษชวนมอง ไอ้หนุ่มวังทองหลงมองสาวงามพิจิตร เพียงตาสบตายิ่งพาหัวใจให้คิด อยากบอกรักเธออยากเจอยอดมิตรอยากฝากชีวิตอยากคิดหมายปอง ผิวเฟืองเหลืองผ่องดังทองมาเจือ งานวัดแข่งเรือท่าหลวงเหมือนดวงมาตอง น้องยืนเรืออยู่เหนือตะริ่งริมคลองแอบรักชมตรูแอบดูแอบมองไอ้หนุ่มวังทองตามชิดติดคลอง งานวัดท่าหลวงบวงสรวงพ่อเพชร แลงนานาเสร็จ ลูกใครจะไปสู่ขอ ทำนาหาทุนบนบานพึ่งบุญหลวงพ่อใครเข้าในนาเสร็จหาเงินพอ จะขอแต่งงาน กับน้อง สาวงามพิจิตรอดีตชาละวัน เธอลูกใครกันเล่าจ้าแม่จันแสงส่อง หรือเป็นเชื้อชาติ ทายาทตะเภาทองอยากเป็นตะเข้ไหวเล่คาบน้องพระกับวังทองเคล้าคลองแนบนอน